มักมันไข่
ภาษามงเลย
มักทำนี่เลย
ฮะ
คำเดียว
กัว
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 สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะมื้อนี้ Bao King ซ่องวิถีคนลาวทุกคน พาทุกคนมา เยือนหมู่บ้าน ชนบท อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะเป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าม้งทุกคน มื้อนี้จะพาทุกคนมาศึกษาเรียนรู้ อ่าวิธียามแลงของชนเผ่าม้งเนาะ อยู่ที่หมู่บ้าน อ่า แห่งนี้ทุกคน ซึ่งเป็นอะไรฝากทุกคนติดตาม Bao King เนาะ จะพาทุกคนไปสัมผัสวิธีแบบพื้นบ้านแล้วก็จะไปพาทุกคนไปหาน้องสาวอ่าเผ่าม้งเนาะไปติดตามวิถีชีวิตยามแลง อ่าเบิ่ง การเป็นอยู่ของน้องแล้วก็ของผู้คนอยู่ในหมู่บ้านเนาะซึ่งเป็นอะไรเฮาไป นำกันเลยทุกคนไป โอเคทุกคนเนาะตอนนี้เดินทางมาฮอตเงิน น้องแล้วทุกคนเดี๋ยว ซื้อ ซื้อน้ำ เป๊ปซี่มาตอนน้อง แล้วก็มีขนมด้วยทุกคนมีขนมอยู่ช่องนี้เนาะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราเขาไปเฮือนน้องเลย น้องปะเต็ง
Có gia
เห็นยังกันอยู่
trong
ฮะ
mò tới là luôn sáng
เห็นยังกันอยู่
sao
เอ็นอยู่กวนเหรอ
Lo
เห็นอยู่กวด
tao cơ mà
ปะเต็งบ่อยู่
có giờ có cũng hay ya
อยู่ อ่ะ
เอ
yo
อ
tôi chỉ có lấy sợ tôi
Mai xì cũng sáng chứ
ปะเต็งสบายดี
ta kỳ thọ sinh gió
เห็นยังอยู่เอา
ít có mùa hai lên đó cho gia sẽ chế gia
ไปแช่ตู้เย็น
ไอ้
ไปแช่ตู้เย็นไว้
mà tôi đi mà chơi
จะก็ จุดเต่าตัวแน่เต่าเต่าตัวอยู่
lo
Ôi là mai xì mà có cái cho nè.
แล้ว
<laughs>
ตัวยังไงยังโตได้เลยดอกอ่ะลูกตัวอีนี่มึง
เป็นยังกันอยู่
ลิ้นแต่โทรศัพท์เลย
มีขนมกัวมันนี่นะ ฮะ ซื้อยังก่อนซื้อยังก่อนลืมแล้ว ปลาย่าง
บ้านใหญ่
ปลาใหญ่ นี่เดี๋ยวพูดนี่ดิเป็นยังไงพูดนี่นะ ฮะ เป็นยังศพเป็นยัง ฮะ
เอ็ม นม อะไร
<laughs> เอาอันนี้แม่เด้อนี่เด้
นมมังหงนั้น
อย่างมักฮุง
เออยังมังหง
อย่างมักฮุงนักศพ โอ้
Lo có biết tôi là kia là rồi nó
มื้อนี้บ่ไปใช้ตีมื้อนี้นะ
bò tao lo
ภาคโรงเรียนเนาะอ๋ออันนี้แม่นน้องแท่น
tôi tao cho phát được chơi đó
น้องแท่นเป็นลูกเขยน้องกับ น้องปัดเต้ง
giờ li có mua họ được chứ mà
เปื่อย
ya mama chân như là
เอื้อยเนาะ อันนี้เป็นน้องเนาะ
ด้วย
có cũng tôi là tao có em em có muốn chơi chơi lên chơi lên là sáng nó tất cả nó lo
อ๋อ โอ้
我手 头个音。
em của tôi hay tôi lên nó xí.
เอา ขนมปั่นกันปั่นกันกินปั่นกันกินปั่นกันกิน
哎哎姐姐，我你，我我你啊。
เอากินขนมกินขนม กินบ่ขนมมากินบ่ กินบ่
那ขนมมาในเจนนี่
เอาเอาเอาซื้อยังไหนซื้อยัง
กง
โก้งไล่คนบ่จื้อเสื้อ เอา เอาขนมไหม มาบ่กิน อ่าบ่กินขนมเหรอเอาไหม
No.
เพื่อเอาอยากก็อยู่
น่าเว้ยน่าขนมอ่ะ
เอาให้เอาให้น้องเอาให้น้อง กลัว
ว่า
จางกลัว
เดียว กัว กัวเออคำเดียว
กลัว กลัว
กัว
กลัว
กัว
กลัว ว่าบ่เรียกว่า
ตุงกัวก็ได้ตุงกัวก็ได้
กลัว ตรงกลัว
แล้วก็ตังก็ได้ เพจง อ่ะยังหัว บอกว่าสมองยังหัว
ว่าแสดงว่ามาดูออกเสียงมา
กัว กัว
กลัว
น่ากลัว ไอ้จังกูก็ได้เดี๋ยวนัดช่วยกูแล้ว
อ่าดูมัน ลองให้ปะเต็งออกว่าออกเสียงให้เบิ่งดู
ดุมัน
ดูมัน มาดู
กัว
อยู่บ่จงกว่า
ยังไอ้บอ
กว่า
กัว บอ
กว่า
กัว
กว่า
กัว
กว่าบ่ถือว่ะ
ออกเสียงออกเสียงถึกไหมกัว
กว่า
ดูหน้าช่วยกูเลย ไอ้ลูกตาเหรอ
บ่ถือบ่ ว่าบ่ดู
ยังกัว
กว่า
กัว กัว
ฮะ
กัว
กว่า
เออแม่น กัว
กว่า บ่ถืออยู่นี่
กัว
กว่า
กัวกัวแบบกัว
กว่า
จุดจุดจุด
กว่า
รู้ด้วย เท่าไหร่จุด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 
ออก
กัวบอกด้วยกัว
กว่า
เอาใจเย็นๆโอ้ กัวแบบนี้นะ
กว่า
เออแม่น
ทึก
เออทึกละ
กว่า
ทึกบ่ทึกก็ทึก
ทึกบ่ทึกก็ทึก
บอกเลยคำ เกิดซื้อแม่นละ
ตัวซิแม่นละ
อืม
โอเคท่านผู้ชมเราตอนนี้เบาคิงอยู่กับ น้องปะเต้งกับทอง ไม่ใส่ อ่าอยู่ที่บ้านห้วยแกง เดี๋ยวพวกเราสามคนที่ ไปเลาะบ้านแล้วก็ไป ถ่ายทอดวิถีชีวิตของน้องปะเต้ง แล้วก็น้อง ไม่ใส่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เนาะ ก็คือกิจวัตรประจำวันทั่วๆไปอะไรเนาะน้องปะเต้งเฮ็ดหยังแต่ละมือแต่ละวันก็เฮ็ดเป็นปกติ คือแต่ละมือนั่นแหละ มื้อนี้น้องปะเต้ง ลงเก้ายงเก้าคณะมื้อนี้นะคือว่าหน้าเข้าแต่ละมือบ่มาแต่ละเทื่อคือบ่หน้าเข้าซั่นนะ
มึงได้บุกถั่ว บุก
ทาแป้งบ่บ่ทาเนี่ย
บุหา
บ่ทา เป็นอะไรแปลนเก็บมักทั่วน่ะได้จากเป๋า
แล้วส่งเป่า
ในซ่องเป๋าเป๋าเท่าใด
สองหกสิบ
เป๋าหกสิบ
ไปฮอดแป๊บโมงกลับ
แปดโมงตอนคืน
ตอนเช้า
โอ้
ไปฮอดสิบสองโมงแรงแล้วมาแปดโมง
สิบสองโมงแรงมาแปดโมง
อืมได้ส่งเป่า
ในซ่องเป๋า ผู้เดียวน่ะ
อืม
โอ้ได้เส้นเส้นสาวเนาะ โอ้โหน้อง
อืมอืมมามา
น้องใส บ่แม่นแทนเนาะ <laughs> ปลาใส
ไหม
ไม่ใส น้องไม่ใส โอเคท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ยังอยู่กับน้องปะเต้งกับน้อง ไม้ไส้ เพิ่นสิพาไปแอล แอลผู้เบา แอลเบาเลาะบาน
ทีนี้มันบอกว่าเอาหูลม
โอ้เย็นอยู่นี่นะ
เออ
โอ้ลิ้นอยู่พี่เย็นดี
โอ้มีสัญญาณ
มีสัญญาณเนี่ย
เงินมัด
เงินหมด
เพื่อนแฟนแม่
โอ้เฮือนเราอยู่หันบ่นั่นน่ะนั่นน่ะ ว้าตัวเย็นดี ว่าไม่ใช่สิพาไปเลาะบ้านบ้านน้อยบ่บ้านนี้ก็
บันน้อย
บ้านน้อยอยู่ซะใกล้บ่
บันเตอ
บ้านเตอ
บันเตอ
บ้านเตอนี่ภาษาอะไรภาษามงบ้านเตอนะฮะ
ไม่เห็นอ่ะ
อันนี้ไม่มายัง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 
ซื่อ
บ่ภาษามงมามายัง
จัวได้
ฮะมายังก็
มาคิก
มายังก็
เออจะ
จั่วด้า
เงาไง
จั่วด้า
จริงก็แค่เอิญว่าภาษาภาษาเราว่า
ภาษาลาวว่ามักหม่อนไข่
มักมันไข่
ภาษามงเด้
มักห้ำนี่นะ
ฮะภาษามงว่ามักห้
ภาษาเราว่ามักห้
ำภาษาลาวว่ามักห้ำ
อืม
บ่มักหม่อนไข่
เอาแปลแบบมันภาษามงนะภาษามงว่าว่าว่าอืมจิกว่าได้แล้วแบบ
เสียกว่าด้า
สุภาพอันแปลว่ามันภาษาอันเราน่ะห้ำ
ฮึ
ห้ำ
เอาไปว่าห้ำ โอ้ยคือใจแห้งเอาว่าห้ำเลยเนาะอุกใจน้องว่าเต้งอุกใจสัญญาณบ่มี
เบิกไปโทรศัพท์บา
เพิ่นสิพาไปเลาะบ้านน้อย
บันเตาบันน้อย
เออบ้าน บ้านเตาบ้านเตาเนี่ยว่าซั่นกับบ้านเตานะเว้า
บันเตา กับแม่
ฮะ
กับแม่
ยัวแม่
ตัว
ยัวแม่
จบคืนนี้ไม่ได้ไปเบิ้งสุสักยนป้าละได้อยู่ในได้อยู่ในบ้านละ
อยู่ในบ้านโอ้อากาศสุดยอดเลย เย็นดี
โน่แต่ที่เราก็บอกก็ต้องปลาเฮ้ย
โอ้ของแท้บ่นี่
不要钱了，
ของแท้เลยเนาะ
来，当不要钱。
Alo ma.
我去了，
嗯，对啊，我过去对了。
我ไปส่วนดิไปก่อน <laughs> เจอบ่เฒ่าเนาะทักเป็นภาษามงทุกคน แต่เวลาเพิ่นเว้ามาเบาคิงกับบ่ฮู้คือกัน ก็เลยต้องว่าไปก่อนเนี่ยมึงน้องสาวซ่องสาวมงนางงามมงมาสนานางงามมง
นี่ก็
อ่าเหรอนางงามมง
นางงามมง
หนึ่งตรงเก้า
นางงเก้าเข้าใจปะนาง
ฮะ
หนึ่งตรง
นางดงเก้า
หนึ่งตรงเก้า
เอาไปไหม
เดี๋ยวมันจะ
เห็นไหมเห็นไหม สบายดี
โดย
ซื้อยังก่อนจะเข้าหานะ
ชื่ออันหลาย
ฮะ
หลาย
หลาย
โดย
เคยมาเยี่ยมแต่ปีกายเนาะ
แม่นแหละ สองพันยี่สิบสาม
ปีกาย
พู้นเนาะ
สองพันสามอ่าน้องลายเจ้าของหาน เป็นอะไรค่ายดีบ่
เดี๋ยว อือ ธรรมดา
ธรรมดาพอได้ค่ายอยู่เนาะ
โดย บางเทื่อก็ได้ บางเทื่อก็บ่ได้
แต่ว่าได้ค่ายตลอดเนาะ <laughs> ผู้ได้ไกลไป
<laughs> เปิดตลอด
ผู้ได้ไกลไปไกลมามาแวะอุดหนุนเพิ่นเด้อ อยู่ที่บ้านเนี่ยวันนี้นะ
บ้านห้วยแก้ง
บ้านห้วยแกงเส้นทางไปสะเกาะ
ไปปากหุ่ง ไป อั่น ปากบ่อห้วยคูหลวง ไปเขื่อนน้ำหุ่งหนึ่ง
ปั๊บ โอ้มาแวะซื้อเครื่องซอยน้องหลายเพิ่นเด้อ อ่าเพิ่นเป็นเศร้ามงเนาะ
บ่ เมียน
เออเมียนอยู่เมียน <laughs> แหมเป็นค่ายเครื่อง เครื่องย่อยไล่อันไล่แนวเนาะ โอเค เนี่ยสองสาวเพิ่นมากินผ่าสองสาวเพิ่นมากินน้ำน้ำเย็น
Nhờ mình cái gì nhờ này đuôn đài mà phải đối tượng để giờ
นั่งก่อนนั่ง ก่อน
bỏ khóc sự đầy đuôn
<laughs>
để
ตัวนี้มันยัง เฮ้
ค่อยเห็นฮะ ค่อยนะลุก มันไปนะ <laughs> งั้นลุกไปนะ
เฮ็ดได้ก่อ เฮ็ดให้ลูกไป
อืม
เฮ็ดพี่บ่
อืมเห็นพี่ให้ลุกไป
เฮ็ดพี่ให้ลูกไป
อืม
โอ้ได้จะมีอัพต่อด้วย
เฮ็ดพี่ให้ลูกไป อันนี้จะเป็นการเฮ็ดฮีทพี่น้องสมพมงเนาะเฮ็ดฮีท
ให้รู้สึกตัว
เออเฮ็ดฮีท
เฮ็ดได้อะ
นำได้เศร้า เศร้ารอ มีแต่เศร้ารอเนี่ย เศร้ารอเพื่อว่าเศร้ารอของหน่อย
<laughs>
โอเคท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่ผ่านมานั้นก็เป็นบรรยากาศที่เบาคิงเนาะแล้วก็น้องปาเต้งแล้วก็น้องไม้ไซพาเบาคิงย่างเลาะบ้านน้อยแล้วก็บ้านย่างเบิ้งชมเบิ้งบรรยากาศวิถีชีวิตของผู้คนอยู่บอนนี้ทุกคน อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สิขอจบสำนี้เนาะเดี๋ยวน้องไม้เต้งกับน้องไม้ไซจะกลับบ้านไปเฮ็ดเวียกเหือนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปทุกคน
ฝากติดตามด้วยเด้อ
โอเค